สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้จะพามาชมบอนสีนะครับ กับวิธีการทำฟอร์มกอนะครับผม ที่หลากหลายนะครับ บอนสีนะครับไม่ว่าจะเป็นบอนสีหลวงราชเสน่หานะครับ นำมาปลูกรวมกันนะครับ5ต้นนะครับ ในกระถางเดียวกันทำให้เป็นฟอร์มกอสวยๆเนาะ คละสีกันไปก็ดูมีศิลปะอีกแบบหนึ่งนะครับผม ใบขาวๆนี่คือเทวะกำลังรักนะครับผม มีลูกไม้นะครับ ป้ายด่างสวยๆนะครับ ถ้าอยู่นอกตู้นะครับ น้องเขาก็จะ มีประมาณ3ใบนะครับ เราก็จะจับมาเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีนี่คือ รักเอยนะครับ บอนสีรักเอยนะครับ ถ้าน้องเขาไม่ค่อยมีใบมากนะครับ ประมาณ 2-3 ใบเราก็จะนำมาจัดรวมกันอยู่ในกระถางเดียวกันแบบนี้นะครับผม ก็จะดูสวยดีนะครับผม ดูเป็นฟอร์มกอนะครับ หลากหลายสีสันนะครับผม ก็เป็นไอเดียการ ทำบอนสีนะครับ สวยๆนะครับ เป็นฟอร์มกอ หลากหลาย ชื่อนะครับ ในกระถางเดียวกันเนาะก็จะดูมีศิลปะดีนะครับผม <laughs> ก็ไม่ ครับไม่หวงนะครับในไอเดียนะท่านใดจะนำไปทำแบบนี้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าน้องเขามีแบบเนี่ยครับ ต้นเดียวเนาะก็จะมีอยู่ 2-3 ใบนะครับผมอยู่ใน กระถางแบบนี้เราก็จะจับมารวมกันนะครับท่านผู้ชม เอามารวมกัน ครับก็จะดูแน่นเลยนะดูแน่นเป็นฟอร์มกอสวยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม นี่รักเอยก็สวยนะครับผมเริ่มออกป้ายแล้ว2ใบ3ใบ หลวงราชเสน่หานะครับผม ลูกไม้ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ